กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดหัวใจหรือยอดกดถูกใจนะคะใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ spesmm นะคะสำหรับใครที่มียอดหัวใจน้อยๆเนาะสามารถใช้วิธีนี้นะคะ ไปเพิ่มยอดเพื่อเปิดการมองเห็นกันได้เลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ spesmm นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจกรอกข้อมูลตามนี้นะก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะว่า สมัครใช้งานผ่านบัญชี Gmail เลยนะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเราได้สมัครไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดหัวใจนะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเราใช้เป็นเพิ่มยอดหัวใจนะคะ หรือยอดไลค์นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy link นะคะวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ ก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราต้องการแค่ 100 ใจเท่านั้นนะคะ นี่เวลาเฉลี่ยของเราคือ 5 ชั่วโมง 21 นาที แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะ ค่าใช้จ่ายอยู่แค่ 0.2 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกบริการตามที่ตนเองต้องการกันได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code Wallet ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำ10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% ช่องทางที่2 ซองอังเปา Wallet เติมขั้นต่ำ10 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2%นะคะ และช่องทางสุดท้าย True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทขึ้นไปได้เลย เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้ว มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการก็มีให้เลือกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นของ IG Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้นะคะ สามารถที่จะมาเลื่อนดูก่อนที่จะเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย ต่อมานะคะในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการคงเหลือสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าเกิน 24 ชั่วโมง การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะจะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนั่นเอง และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปเนาะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5%กันเลยนะคะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะ เป็นค่าตอบแทนในการโปรโมทเว็บไซต์นั่นเองเนาะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะเราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้ยอดหัวใจเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะยอดหัวใจอยู่แค่1ใจเองขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดกดใจเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 56 ใจแล้วนะคะ จากแค่ 1 ใจเอง ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ